ข้ารักเจ้าที่สุด ข้ารักเจ้าที่สุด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 เลย ข้ารักเจ้าที่สุด ข้ารักเจ้าที่สุด ข้ารักเจ้าที่สุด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 เลย
ไปไปเจ้าทำไรอ่ะร้องเพลงเดี๋ยวก็ติดลิขสิทธิ์หรอก
ก็รู้ไงว่าจะติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวก็เลยร้องให้เพี้ยนนี่ไง มันตรงจังหวะที่ไหนเล่า
ไปไปได้ยินว่าช่วงเนี้ยเจ้ามีคลิปสั้นด้วยเหรอในช่องอ่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีคลิปสั้นแล้วนะที่เป็นวิดีโอแบบสั้นนะทุกคนก็ไปดูกันได้ในช่องเลยนะ
ไปไปจะร้องเพลงให้ข้าเหรอเมื่อกี้วันนี้เจ้ามาหาข้าอีกแล้วนะแล้วเจ้าได้ชุดมาใหม่เหรอเนี่ย
ใช่เหวงยี่วันนี้ข้าอุตส่าห์มาหาเจ้าจะมาถ่ายรูปด้วยกันเดี๋ยวขอเลือกบรรยากาศเป็นบรรยากาศแบบท้องฟ้ามีแต่ดาวตกแบบนี้จะได้เพิ่มความโรแมนติกให้กับสองเรา รู้ไหมว่าตอนนี้ข้าได้เลื่อนยศแล้วนะเหวงยี่ข้าก็เลยได้เครื่องแบบใหม่มาจากร้านหยกทองอะนะถึงจะไม่ใช่โปรโมชั่นอะไรก็ตามอะแต่ว่าตอนนี้ข้าสะสมหยกทองครบอะเดี๋ยวข้าจะมาเซอร์ไพรส์เจ้าแบบนี้ไงข้าจะเต้นระบำให้เจ้าดูที่เป็นเปลวเพลิงอันสวยงามแบบนี้เลยเหวงยี่
ไปไปวันนี้เจ้าทำไมน่ารักจังเลยอ่ะแต่งตัวเท่ขนาดเนี้ยชุดนี้สวยจริงๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเหรอชุดเนี้ย
นี่เป็นชุดมังกรน้ำแข็งนะเป็นชุดที่ข้าอยากได้ที่สุดอะตั้งแต่เริ่มเล่นเกมนี้เลยอะเจ้าจำได้ไหมช่วงแรกข้าเคยบอกเอาไว้อะว่าข้าอยากได้ชุดนี้ที่สุดเลยอะและเหมาะกับข้ามากด้วยอะนะในที่สุดข้าก็ได้มาสักทีอะดีใจกับข้าหน่อยสิเหวงยี่
ไปไปข้าดีใจด้วยนะชุดเนี้ยเหมาะกับเจ้าจริงๆตั้งแต่ใส่มาแล้วอ่ะมันเท่สุดๆไปเลยอ่ะไปไปมาให้ข้าดูหน่อยสิ
วันนี้ข้าอุตส่าห์แต่งตัวดีมาหาเจ้านะเหวงยี่เนี่ยกว่าจะได้หยกทองครบนะถึงจะได้ชุดนี้มาก็ใช้เวลาแรมปีเลยทีเดียวว่าคิดดูสิว่ากว่าจะได้มันนานขนาดไหนเนี่ย
ไปไปสุดยอดไปเลยเก่งจังเลยไปไป
ตอนนี้ข้าก็ได้เลื่อนยศแล้วเป็นแม่ทัพนะเหวงยี่แล้วก็ได้ขนนกยูงมาแล้วอ่ะดูดิเนี่ยมีขนนกยูงติดตรงหน้าอกข้าด้วยอ่ะถ้าสังเกตให้ดีไอ้ขนนกยูงอาวุธวิเศษของเกมนี้ที่ข้าได้มาตกแต่งร่างกายแบบนี้แล้วแม้ว่า ซี พี จะเท่าเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือแต่งตัวหล่อนั่นเองอ่ะ
ไปไปสุดยอดเลยอ่ะแล้วเจ้าเป็นแม่ทัพกองทหารไหนเหรอเนี่ย
เปล่าหรอกก็ข้าเป็นแม่ทัพในสงครามกลิวของเกมอ่ะเพราะว่าเพิ่งรวมกิลด์ใหม่อ่ะช่วงเนี้ยก็เลยแบบว่าบางครั้งก็ต้องไปทำศึกสงครามกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ไง
ไปไปโอ้โหไหนมาดูหน่อยซิมาดูใกล้ๆหน่อยซิชุดเจ้าอ่ะดูดีจังเลยอ่ะแบบเนี้ยถ้าเจ้าใส่เข้าวังนะทุกคนต้องยอมรับเจ้าแน่ๆเลยอ่ะใส่ชุดนี้ไปสู่ขอข้าด้วยนะไปไป
ได้เลยเดี๋ยวแต่งชุดนี้ไปสู่ขอเจ้าที่ราชวังเลยนะ
รับรองว่าทุกคนต้องยอมรับเจ้าแน่นอนเลยอ่ะว่าแต่ว่าวันนี้เจ้าจะมาชวนข้าว่ายน้ำเล่นอย่างเดียวเท่านั้นเหรอโอ้โหแต่งตัวซะดีไปไปไปว่ายน้ำเล่นแบบนั้นน่ะเสียชุดหมดเลยอ่ะ
ไม่ก็วันนี้ข้าจะบอกว่าข้ารักเจ้าไงก็เลยแต่งตัวดีมาหาเจ้าแล้วก็มาเล่นน้ำเป็นเพื่อนเจ้า ไม่ว่าจะใส่ชุดเยอะแค่ไหนอ่ะมันก็ว่ายน้ำได้ทั้งนั้นน่ะแหละยี่จริงข้าจะมาเล่าให้เจ้าฟังนะว่าญาติผู้น้องของข้าเสี่ยวหมิงหมิงอ่ะตอนนี้นางไปมีเรื่องกับพี่ตึงแชยงแล้วล่ะสิ
ข้าก็คือเสี่ยวหมิงหมิง น้องสาวญาติผู้น้อง ของพี่เสี่ยวไปไปนั่นเอง ข้าอยู่สำนักเบญจพิษ และในวันนี้ข้าก็มาถึงสำนักตึงมงแห่งนี้ เพื่อที่จะทำการล้างแค้นให้กับผู้หญิงที่ข้าโกรธเกลียดเคียดแค้นที่สุดในยุทธจักร ใต้หล้านี้ไม่มีใครที่ข้ามุ่งหมายจะสังหารมากกับเท่านางอีกแล้ว ข้าต้องการที่จะฆ่านางคนนั้น ตึงแชยง หัวหน้าพรรคตึงมุง ข้าอุตส่าห์เดินทางจากสำนักเบญจพิษเพื่อที่จะเล็ดลอบเข้ามาที่นี่ แล้วก็ลักลอบไปฆ่านางซะ เพื่อที่จะชำระแค้นของข้า ก่อนที่จะรู้ว่าข้าทำไมต้องโกรธเกลียดเคียดแค้นตึงแชยงนัก เราต้องเข้าไปถึงตัวนางให้ได้ก่อน ข้าได้วางแผนมาแล้วว่าในวันนี้ข้าเสี่ยวหมิงหมิงจะจัดการขั้นเด็ดขาดกับนาง พิษต่างๆและวิชาต่อสู้ที่ข้าได้ตระเตรียมมา จะต้องกำจัดนางได้ในวันนี้แน่ แต่ก่อนอื่นไม่รู้ว่าตอนนี้ตึงแชยงนางอยู่ที่ไหน ข้าจะต้องลอบขึ้นไปให้ได้ นางน่าจะอยู่ชั้นบนสุดของสำนักตึงมุงหรือมั้ง เดี๋ยวข้าจะถามศิษย์น้องสำนักตึงมุงแถวๆนี้ เพราะว่าวันนี้ข้าปลอมตัวมา คงไม่มีใครรู้ว่าข้าเป็นสายลับจากสำนักเบญจพิษที่จะเข้ามาทำลายสำนักตึงมุงของตึงแชยง เพื่อชำระแค้นของข้าที่มีมานานกว่าสิบปี นี่ ศิษย์พี่สำนักตึงมุง เจ้ารู้หรือเปล่าว่า ท่านตึงแชยงหัวหน้าพรรคของเจ้าอยู่ที่ไหน บอกข้ามาซะดีๆ ก่อนที่เข็มพิษของข้าจะทิ่มแทงเจ้า หากไม่บอกแล้วก็ เจ้าต้องเป็นคนแรกที่จะต้องเสียใจนะ ข้ามีธุระส่วนตัวกับตึงแชยงหัวหน้าพรรค
เออศิษย์น้องใจเย็นก่อนนะ ท่านตึงแชยงพักอยู่ชั้นบนแถวระเบียง ถ้ายังไงเจ้าช่วยไปหานางที่นั่นอาจจะพบกัน แต่ข้าขอเตือนว่าอย่ามีเรื่องกับศิษย์พี่ตึงแชยงจะดีกว่า นางเก่งกาจมากจะสู้นางไม่ได้หรอกเด็กน้อย
อย่ามาเรียกข้าว่าเด็กน้อยแบบนั้นนะ ถึงข้าจะเด็กกว่านาง แต่ก็ไม่มีทางที่จะพลาดหรอก ข้าไม่สนใจว่านางจะเป็นถึงหัวหน้าพรรคตึงบงหรืออะไรก็ตาม เดี๋ยวข้าจะต้องเล็ดลอดเข้าไปให้ได้ ต้องเล็ดลอดผ่านทางกำแพงนี้ข้าจะวิ่งไปตามซอกหลืบ แล้วก็ใต้สะพาน อาจจะดำน้ำไปในสระบัวนี้เพื่อไม่ให้มีใครสังเกตเห็นข้า จะไปทางไหนดีนะถึงจะพบกับตึงชัยยงได้ ข้าจะต้องหลบไม่ให้ใครเห็นตัว ก่อนที่นางจะทันรู้ตัว ข้าต้องแอบเข้าไปข้างหลังแล้วก็สังหารนางด้วยพิษของข้า รับรองว่าพิษสงเต็มตัวของข้านั้นจะต้องกำจัดตึงชัยยงได้อย่างแน่นอน ก่อนอื่นเดี๋ยวข้าจะเขียนแผนที่สำนักตึงมุงนี้ซะก่อนว่าทิศทางไปทางไหน แล้วจากนั้นข้าก็ได้ไปถามศิษย์น้องอีกคน นี่เจ้า ศิษย์น้องสำนักตึงมุง น้องชาย เจ้าเห็นหรือเปล่าว่าหัวหน้าพรรคตึงชัยยงอยู่ที่ใด บอกข้ามาเดี๋ยวนี้หาไม่แล้ว เจ้าเป็นคนต่อไปที่จะต้องเดือดร้อน
เอ้ยนี่เจ้ามาทำร้ายข้าทำไมเนี่ย ข้ายืนเฝ้ายามอยู่ดีๆเจ้าก็มาทำร้ายข้าแบบเนี้ย ไม่มีมารยาทซะเลยนะเจ้าเป็นใครมาจากไหนกันล่ะเนี่ย
ไม่ต้องไปยุ่งหรอกว่าข้าเป็นใครแต่ถ้าเจ้าไม่บอกเดี๋ยวนี้ข้าจะเอากริชพิษแทงข้างหลังเจ้าและเมื่อนั้นเมื่อพิษซึมซาบเข้าไป ก็จะไร้ยาถอน เจ้าจะต้องตายภายในสามวินาทีอยากจะลองไหมล่ะบอกมาเดี๋ยวนี้เนี่ย
ก็ได้ก็ได้ใจเย็นสิถ้าเกิดว่าเจ้าอยากไปหาท่านตึงแชยงก็ลองขี่ม้าไปทางนั้นเดี๋ยวก็เจอนางอ่ะแถวแถวริมระเบียงอ่ะลองไปดูสินางชอบไปยืนกินลมชมวิวแถวนั้นน่ะ
ได้เดี๋ยวข้าจะไปตามหานาง ดูเหมือนว่าตอนนี้ก็เข้าใกล้ตึงชัยยงมากขึ้นทุกทีข้าจะได้เจอผู้หญิงที่ข้าแค้นมาตลอดนับสิบปี แค้นนี้ต้องชำระให้ได้คอยดูเถอะ ตึงชัยยงเจ้าอยู่ที่ไหนกันแน่นะ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่นางอยู่นั่นไงล่ะข้าเหมือนจะเห็นนางยืนอยู่ตรงนั้นที่ไกลๆอ่ะ แต่ข้าจะเข้าไปใกล้นางกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวนางจะรู้ตัวต้องใช้วิชาแปลงกายและแอบเข้าไปโดยที่นางไม่รู้ และลอบแทงนางจากทางข้างหลัง หรือจะเอายังไงดี พอเอาเข้าจริงเจอนางเข้าข้าก็ชักประหม่าซะแล้ว ก็จริงที่บอกว่านางเก่งมาก แต่แผนนี้ข้าต้องไม่พลาดสิ ข้าต้องไม่ใช่คนที่จะต้องถูกนางจับแต่ข้าจะลักพาตัวนางไปที่นี่เพื่อไปสั่งสอนนาง ข้าต้องลอบเข้าไประหว่างที่นางกำลังยืนหันหลังชมทิวทัศน์และต้นไม้ตรงนั้นเดี๋ยวข้าจะแปลงตัว แบบนี้ด้วยค้างคาวของข้าและพิษของข้าที่อาบมีดเล่มนี้ รับรองว่าตึงชายยงโดนไปครั้งเดียวนางต้องพูดไม่ออกอีกเลยคอยดูเถอะ เดี๋ยวข้าจะย่องเข้าไปข้างหลังไม่ให้นางรู้ตัวตอนนี้ข้าได้พรางกายและอำพรางตนเองด้วยวิชาลับของสำนักเบญจพิษเพื่อไม่ให้ศัตรูรู้เห็นว่าข้าอยู่ที่ใด อย่าหาว่าข้าขี้โกงเลยก็แล้วกัน เมื่อข้าใช้วิชาพรางกายแบบนี้ตึงชายยงก็จะมองไม่เห็นข้าอีก กว่านางจะรู้ตัวพิษของข้าก็จะแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของนาง ตอนนี้ข้าก็มาถึงข้างหลังของตึงชัยยงหัวหน้าสำนักตึงมุงแล้ว ข่าวนี้แหละข้าจะจัดการนางด้วยวิชาของสำนักเบญจพิษของข้าเจ้าเสร็จข้าแน่ ตึงชัยยง รับรองว่าข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้ารอดไปและข้าจะจับตัวเจ้าไปจากที่นี่ ข้าจะไม่ให้เจ้าตายง่ายๆแต่ข้าจะทรมานเจ้าก่อน รับรองว่า เจ้าไม่มีทางหนีพ้นอย่างแน่นอน นี่ตึงชัยยง ข้าปรากฏตัวขนาดนี้แล้วเจ้ายังไม่สนใจข้าอีกเหรอ ในเมื่อเจ้ากล้ายืนนิ่งแบบนี้ ท้าทายข้ามาก ข้าก็จะไม่สนใจและใช้วิชาทำลายเจ้าเดี๋ยวนี้แล้วนะ นี่นะ เป็นยังไงล่ะตึงชัยยงโดนพิษของข้าเข้าไป สำลักแล้วหรือยังล่ะ นี่นะ นางไม่มีทางจะรอดจากพิษของข้าได้หรอกนะ ตึงชัยยงเจ้าทำเป็นไม่เห็นข้าอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ข้าจะใช้วิชาพรางตัวอีกครั้ง คราวนี้จะแทงนางจากข้างหลัง และด้วยพิษของข้านี้ เจ้าต้องเสร็จข้าแน่ เป็นไงล่ะตึงชัยยง โดนพิษเข้าไปถึงกับขยับไม่ได้เลยเหรอ หรือเจ้าตกใจกลัวข้าจนพูดไม่ออก
ทำไมข้าจะต้องพูดกับเจ้าด้วย ในเมื่อข้าคิดว่าข้าไม่เคยเห็นหน้าเจ้าและไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อยู่ดีๆเจ้าก็พุ่งมาทำลายข้า ข้าเห็นว่าเจ้ายังเด็ก ถึงได้ออมมือให้ แต่เจ้ากลับใช้พิษร้าย เข้ามาโจมตีข้าอย่างนั้นเหรอ นี่ศิษย์น้องสำนักเบญจพิษ และไม่เคยมีความแค้นใดต่อกัน ทำไมเจ้าถึงมุ่งหมายมาเล่นงานข้าได้ล่ะ ข้ามั่นใจว่าไม่เคยทำร้ายคนของสำนักเบญจพิษมาก่อน และเหตุใดเจ้าถึงต้องคิดร้ายต่อข้าอย่างนั้นเหรอ คุยกันด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์จะดีกว่านะ
ถ้าเจ้าไม่รู้จักข้าก็รู้เอาไว้ ข้าก็คือเสี่ยวหมิงหมิงญาติผู้น้องของเสี่ยวไปไป เจ้าคงรู้จักชื่อของนางดี แต่ข้าไม่ใจดีเหมือนพี่สาวหรอกนะ ข้ามาเพื่อกำจัดเจ้าด้วยความแค้นนับสิบปีของข้า ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าเจ้าทำอะไรเอาไว้ในอดีต
เจ้าบังอาจใช้พิษได้กับข้า ทำให้ข้าขยับตัวไม่ได้อย่างนั้นสินะ แต่พิษของเจ้าก็เหมือนแค่ยาชาเท่านั้นแหละ เสี่ยวมิงมิง มิช้าข้าก็จะคลายมันและเป็นอิสระ ข้าไม่มีทางตายเพราะพิษแค่นี้หรอก ข้าน่ะฝึกวิชามาจนอายุป่านนี้แล้ว ไม่มีทางที่จะพลาดท่าให้กับเจ้า ข้าแค่ออมมือให้เพื่อจะดูว่าเจ้าจะแน่สักแค่ไหน ที่กล้าเป็นมือสังหารลอบเข้ามาในสำนักตึงมุมของข้า เจ้าคิดว่าจะหนีรอดไปได้อย่างนั้นเหรอ ขืนเข้ามาใกล้ข้ามากกว่านี้ ตัวเจ้าเองที่ต้องเจ็บในภายหลัง ขอเตือนไว้ก่อนข้าไม่อยากจะทำร้ายเด็กอย่างเจ้าเลย เสี่ยวมิงมิง
จ้างให้ข้าก็ไม่ปล่อยท่านไปหรอกนะ นี่แน่ข้ามีพิษร้ายที่ทาอยู่บนริมฝีปากของข้า เมื่อมันแนบเข้าไปที่ริมฝีปากของท่านแค่เพียงนิดเดียว ท่านก็จะหายใจไม่ออกและหมดสติ จากนั้นข้าจะพาตัวของท่านไป ตึงแชยง ท่านคงจำไม่ได้ว่าเคยทำอะไรกับข้าเอาไว้เมื่อสิบปีก่อน แต่ความแค้นนั้นข้าต้องสะสางในวันนี้ ไปกับข้าซะดีๆและข้าจะละเว้นชีวิตเจ้า ชั่วคราว ถือว่าข้าจะทรมานเจ้าเพื่อเป็นการแก้แค้นภายหลัง แต่ไม่ฆ่าเจ้าเร็วนัก
สามหาว เจ้านี่มันเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแท้ๆ คิดจะมาทำร้ายคนอย่างข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าเป็นถึงหัวหน้าสำนักตึงมุม ถึงพิษจากปากเจ้าจะมาถูกตัวข้า ข้าก็ไม่ตายหรอกนะ บอกไว้ก่อน แต่ข้าอยากรู้จริงๆว่าเราเคยมีความแค้นอะไรต่อกัน ข้าไม่เคยทำอะไรให้เจ้าหรือครอบครัวของเจ้าเลย พวกเจ้าต่างก็เป็นเด็กกำพร้า ไม่ใช่หรือยังไง เจ้าเข้าสำนักเบญจพิษแล้วก็อย่ามาหาเรื่องที่นี่จะดีกว่า หาไม่ สำนักเบญจพิษถ้าเกิดเป็นศัตรูกับสำนักตึงมุงของข้า พวกเจ้าทุกคนจะต้องเดือดร้อน ถ้าเกิดศึกสงครามขึ้น ข้าอาจจะไม่ละเว้นเจ้าในภายหลังนะ เสี่ยวมิงหมิง
ตึงชัยยง นี่เจ้าจำไม่ได้จริงๆเหรอ ว่าเจ้าเคยทำอะไรกับข้าไว้เมื่อสิบปีก่อน นี่แน่ข้าจะใช้พิษของข้าด้วยริมฝีปากนี้ จุ่มพิษเจ้า เจ้าจะได้รับพิษนี้เข้าไป และพิษจะเข้าสู่กระแสเลือดเจ้า ในที่สุดเจ้าก็จะอ่อนแรงลงเรื่อยๆ
ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ เสี่ยวมิงหมิง นี่เจ้าจะทำอะไรข้าอย่างนั้นน่ะ
ข้าก็จะใช้พิษจากริมฝีปากของข้าเข้าไปสู่ร่างกายของท่านยังไงดัดตึงชัยยง รับรองว่าจูบนี้ก็คือจูบสังหารที่ข้าจะทำให้ท่านแทบหยุดหายใจ
เออ คือเรื่องมันก็เป็นอย่างนั้นนะเหว่งยี่ ตอนเนี้ยแย่แล้วอ่ะ เพราะว่าน้องสาวข้าเสี่ยวหมิงหมิงอ่ะ ญาติผู้น้องอ่ะ ตอนเนี้ยได้พาตัวพี่ตึงชายยงอ่ะออกไป นางอ่ะใช้พิษสังหารแล้วพี่ตึงชายยงก็ประมาทไปหน่อย ก็ถึงถูกนางจับตัวออกจากสำนักตึงมุงในคืนก่อนนะสิ เกิดเรื่องใหญ่จริงๆอ่ะเหว่งยี่ ข้าไม่รู้จะยุ่งกับพวกนางดีไหมอ่ะ ก็เลยไม่กล้าจะทำอะไรในตอนนี้อ่ะ เพราะที่จริงแล้วความแค้นนั้นก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของข้าด้วยอ่ะ
จริงเหรอไปไป ว่าแต่ว่าเสี่ยวหมิงหมิงญาติผู้น้องของเจ้าเนี่ย ตกลงว่านางไปแค้นเคืองอะไรกับพี่ตึงชัยยงอ่ะ แบบนี้มันจะเรื่องใหญ่กระเทือนต่อทั้งสองพรรคหรือเปล่าอ่ะ สองสำนักเดี๋ยวจะเปิดศึกกันนะระหว่างสำนักตึงมุงกับเบญจพิษ ถ้ารับพาตัวพี่ตึงชัยยงไปอ่ะ เป็นเรื่องใหญ่มากเลยอ่ะ สั่นสะเทือนทั้งยุทธจักรเลยทีเดียวนะ เจ้าต้องไปช่วยพี่ตึงกลับมานะ ก่อนที่น้องของเจ้าที่ยังเด็กจะทำอะไรบุ่มบ่ามลงไปอ่ะ หาไม่แล้วนางไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะ เสี่ยวหมิงหมิง
เดี๋ยวข้าจะขอเต้นให้เจ้าดูนิดนึงก่อน เพราะว่าข้าได้ท่ามาใหม่จากคาถาอันนี้ และทำให้มีดอกลิลลี่สีแดงผลิบานแบบนี้รอบกายเจ้าเหวิงยี่
ไปไปสวยจังเลย เดี๋ยวเจ้าช่วยเล่าให้จบก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้โห สวยจังเลย ดอกลิลลี่สีแดงเหรอนั่นน่ะ
ใช่ ดอก Red Spider Lily ลิลลี่แมงมุมสีแดงอ่ะ นี่ข้าอุตส่าห์มาเซอร์ไพรส์เจ้านะนี่ไง ทำให้สวยงามแบบนี้
ไม่ไปขอบคุณนะ เจ้าน่ารักจริงๆเลย น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ก็เพราะว่าข้ารักเจ้าที่สุดไงล่ะ นี่แต่ว่าน้องสาวข้าข้าก็ไม่แน่ใจอะนะ แต่ว่าเหมือนหมิงหมิงอ่ะเคยเล่าให้ข้าฟังอ่ะนะว่าครั้งหนึ่งเมื่อสิบปีก่อนอ่ะ นางอ่ะเคยไปสมัครสอบเข้าเป็นศิษย์สำนักตึงมุงอ่ะ แต่ว่านางสอบไม่ผ่านนะสิ แล้วในครั้งนั้นน่ะดูเหมือนว่าพี่ตึงแชยงอ่ะจะเป็นอาจารย์คุมสอบด้วยอ่ะเมื่อสิบปีก่อนอ่ะ อาจจะเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นตอนสอบอ่ะทำให้เสี่ยวหมิงหมิงที่สอบไม่ผ่านอ่ะนางเกิดความแค้น นางก็เลยอดเข้าสำนักตึงมุงอ่ะ หลายปีต่อมานางพยายามฝึกวิชาแล้วก็ไปสมัครเข้าที่สำนักเบญจพิษแทน อาจจะเพราะแบบนั้นนะมั้ง หมิงหมิงถึงได้โกรธแค้นพี่ตึงมากอ่ะ
เพราะแบบนั้นเองเหรอไปไป เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ น้องเจ้าเอาเรื่องส่วนตัวแบบนั้นมาทำร้ายคนอื่น ระวังหัวจะหลุดจากบ่าเอาได้ พี่ตึงชัยยงถ้าโกรธแล้วคงไม่ปล่อยศัตรูออกไปง่ายๆหรอกนะ ข้าเป็นห่วงจริงๆว่าหมิงหมิงจะไม่รอด ถ้าเกิดว่าพี่ตึงรู้สึกตัวเมื่อไหร่ ว่าถูกนางจับไป ต้องแย่แน่เลยอะ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่ตึงกำลังถูกพิษอยู่นะ เพราะว่าน้องสาวข้าใช้พิษทำร้ายนางสิ แต่ถึงอย่างไรอย่างนั้นอย่างนี้เลยเดี๋ยวตอนนี้ข้าพาเจ้าไปดูม้าเรืองแสงก่อนแล้วกัน
ไม่ไปอะไรคือม้าเรืองแสงอะ นั่นม้าอะไรเหรอ ทำไมมีแสงออกมาด้วยโอ้โห ทำไมไฮโซไฮเทคอะไรขนาดนั้นน่ะ
ใช่ ตอนนี้พักเรื่องเสี่ยวเมงหมิงไว้ก่อนนะ เพราะว่าเขามีม้ามาใหม่อ่ะ แต่ม้าเนี้ยไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่ใช่ว่าจะซื้อแล้วก็ได้เลยอ่ะทุกคน
ทำไมอ่ะ ไม่ซื้อก็ไม่ได้เหรอ หมายความว่าไงล่ะ
ซื้อก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็นลำดับขั้นตอนอ่ะ เดี๋ยวข้าให้ดูก่อนแล้วกันนะว่าม้าเรืองแสงนี้มันเป็นลักษณะแบบไหน เผื่อทุกคนจะตัดสินใจถ้าใครที่อยากได้สัตว์พาหนะเอาไว้ขับขี่ในเกม ช่วงนี้นะเขาก็มีม้าแบบนี้กันมาด้วยอ่ะ ต่อสู้วิ่งเดินทางทำศึกในเกม มีม้าเรืองแสงแบบเนี้ย มันเท่สุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าช่วงแรกที่ซื้อมาเจ้าอาจจะซื้อเป็นม้าอย่างเดียวก่อนก็ได้ จะได้ม้าตัวใหญ่ที่มีลักษณะสีขาวแบบนี้มา ด้วยการใช้บัตรทองประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะนะ ก็จะได้รับม้าเลยทันที แต่ว่าเมื่อได้ม้าสีขาวมาแล้วอ่ะ มันจะยังไม่มีแสงออกมานะ ถ้าเกิดว่าเจ้าอ่ะได้แสงมาแล้วเนี่ย เจ้าก็จะค่อยๆเลื่อนลำดับขั้นม้ามาเป็นสามขั้น ขั้นที่สองอ่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ม้าจะเริ่มมีลวดลายขึ้น ตัวของมันจะเข้มขึ้น แล้วก็เริ่มมีลวดลายเรืองแสงขึ้นมานะ แต่ก็ยังไม่เปล่งปลั่งเปล่งประกายมาก ส่วนการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สามของม้าที่เป็นขั้นสุดยอดเนี่ย ก็จะทำให้ม้าเนี่ยมีสารเรืองแสงแบบนี้ ออกจากตัวมันน่ะ ไม่ว่ายามกลางวันหรือกลางคืนนะ จะมีแสงส่องสว่างออกมาจากสีขนแล้วก็ลำตัวที่เป็นลวดลายของม้าแบบนี้ด้วยอ่ะ
โหไปไปนี่มันสุดยอดเกินไปแล้วนะ ข้าไม่เคยเห็นสัตว์ขับขี่พาหนะอะไรแบบนี้เลยอะ
ใช่แล้วเวลาวิ่งอ่ะตรงกีบเท้ามันจะมีแสงขึ้นมาด้วยถ้าสังเกตให้ดีนะ แล้วมันจะทิ้งรอยเท้าที่เป็นกีบแสงเอาไว้อ่ะ แล้วตรงปลายหางของมันก็มีแสงออกมาด้วยอ่ะ เป็นแสงสีเหลืองเรืองรองนะ เหมือนกับหิ่งห้อยอ่ะ สุกสกาวสว่างสดใสแบบนี้เลยอ่ะ
ไปไปเจ้าใส่ชุดนี้กับขี่ม้านั่นดูเข้ากันมากเลย นี่เจ้าซื้อมาแล้วเหรอ
ยังหรอกข้ายังไม่ได้ซื้อเลยนะ แต่ข้าตัดสินใจอยู่อ่ะ แต่คิดว่าอยากได้ให้ได้เลยนะ ยังไงก็ต้องเอามาให้จนได้อ่ะ
ไปไปได้แล้วอย่าลืมมาให้ข้าดูด้วยนะ
ได้ตอนนี้ข้าลองมาขี่ให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะว่าม้ามีลักษณะแบบไหน ถ้าเกิดใครอยากได้เดี๋ยวก็ติดตามตอนท้ายคลิปกันได้เลยนะ เดี๋ยวข้าจะพาไปดูว่าวิธีการขั้นตอนในการจะได้ม้าแบบนี้มาต้องทำอะไรบ้างนะ มันก็มีไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆเท่านั้นล่ะ เดี๋ยวให้ดูทั่วๆก่อนเวลาวิ่งม้าจะเป็นแบบไหน ม้านี่สังเกตว่ามันมีกล้ามเนื้อที่คมชัด แล้วก็มีหน้าตาท่าทางที่ตัวใหญ่นะ กว่าม้าปกติในเกมและขนของมันก็เป็นแผงคอที่ห้อยระย้ามาฝั่งเดียวแบบนี้ แล้วก็มีผมปกไปทางข้างด้านหน้า ส่วนหางของมันก็เป็นหางม้าฟูๆไปข้างหลังนะ และมีลวดลายตามลำตัวล่ะ สีขนเนี่ยมันจะออกสีเข้มๆเขียวๆฟ้าๆนิดนึงนะ เข้ากับแสงสีทองแล้วก็สีเหลืองที่เปล่งประกายอยู่แบบเนี้ย ให้ดูเหมือนกับเป็นสารเรืองแสงขึ้นมาเลยอะ ข้าก็เลยเรียกมันว่าเจ้าม้าเรืองแสงไงล่ะ
ดีจังเลยไปไป รีบๆซื้อนะข้าจะได้เอามาเล่นบ้างอ่ะ
ได้นี่เป็นสัตว์วิเศษประจำเกมเลยอะ โอ้โห จะมีสัตว์อะไรบ้างอีกก็ไม่รู้นะเนี่ยเกมเนี้ย เนี่ยข้าเชียร์ให้เขาอะทำหมาจิ้งจอกกับมังกรอยู่อะ เพราะข้าอยากได้จิ้งจอกเก้าหางมากเลยอะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ม้าเรืองแสงแบบนี้นะ ก็เข้าไปดูที่โบนัสหยกทองนะ จะเห็นอาชาเหมันเพียง ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะ ก็ได้ม้าแบบนี้มาแล้ว เขาก็จะมีช่วงโปรโมชั่นลดราคาให้ด้วยนะ เป็นม้าสีขาวมาก่อน และจากนั้นทุกคนก็สามารถซื้อนกเรืองแสงได้นะ ที่กล่องขนนกเรืองแสงอ่ะไม่เกิน สองพัน กล่องเนี่ย ก็จะได้รับขนนกเรืองแสงมาเอาไว้เปลี่ยนสีม้าอัปเกรดเรื่อยๆนะ ทำให้ม้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีที่มีสารเรืองแสงขึ้นมาได้ทีละขั้นทั้งหมดประมาณ สาม ขั้นตอนเลยอ่ะ ขนนกเนี่ยเมื่อได้มาแล้วก็เอามาแลกหยกหลากสีได้เลยอ่ะสำหรับการเปลี่ยนสีนะ ราชาเหมันสัตว์ขี่เนี่ยจะอัปเกรดได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้กลางเดือนเท่านั้นนะ ส่วนขนนกเรืองแสงก็แพ็คละ แปดสิบแปด บาททองเท่านั้นเองอ่ะ รีบหน่อยก็แล้วกันนะทุกคนถ้าอยากได้ก็ต้องไปตามกันแล้วล่ะ แล้ววันนี้ข้ากับเบงยี่ก็ขอลากันไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปและติดตามการ์ตูนทางช่อง รวมถึงคลิปสั้นและคลิปยาวมากมาย ได้ตลอดทั้งปี เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไป
คราวหน้ามาเล่าให้ข้าฟังต่อนะว่าเสี่ยวหมิงหมิงอ่ะพาพี่ตึงชายยงไปที่ไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นกับพวกนางข้าชักจะอยากรู้แล้วจริงๆ และเป็นห่วงน้องสาวของเจ้าด้วย
นั่นน่ะสิ เอาไว้เดี๋ยวข้าทราบข่าวอะไรระหว่างพี่ตึงชายยงกับเสี่ยวหมิงหมิงอ่ะ จะเอามาเล่าให้เจ้าฟังอีกนะเตียวเหวียงยี่ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า